สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยมีหัวข้อหรือยัง ยังค่ะ วันนี้นึกหัวข้อไม่ออก จะอ่านเป็นไปก่อน เป็นให้ไพ่บอกเล่าไปก่อนนะคะ ส่วนหัวข้อเรื่องก็ค่อยดูในเนื้อหานะคะ โอเคมา ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็นนะคะ น้อมรับแต่พลังงานดีๆไปนะคะทุกคน อ่ะ มาดูกันหน่อยขอดูตัวตนของคุณก่อน นะคะ แล้วก็ให้ไพ่บอกเล่าค่อยใช้ไพ่ญาณโลก นะคะ มาค่ะ ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่พ่อมดแม่มดนะคะ เป็นไพ่แบบ The Magic นะคะ ความมหัศจรรย์ อ่ะ มาดูกัน นะคะหน่อยขอเปิด5ใบพร้อมกันนะ แล้วก็ค่อย อ่าน นะคะ ให้ไพ่บอกเล่าในวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง 8เหรียญ The Star 8เหรียญคือคนที่กำลัง ทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆ มีความชำนาญนะคะ The Star คือคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีโลกส่วนตัว The Fool ก็คือคนที่มีความสุข โอ้โห The Lover The เดี๋ยวนะใต้สำรับ โอ้ พลังงานของคุณ โอ้ คุณเป็นใครเนี่ย พลังงาน The Major มา3ใบเลย The Fool The Lover The Star โอ้โห พลังงานของคุณคือ คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน เพราะว่า The Star บางคนมี FC บางคนเป็น อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่มีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์นะคะ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง นะคะ เป็นคนที่ทำงานอิสระอยู่เบื้องหลัง มีช่องเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่า The Star คือคนที่ มีโลกส่วนตัว ชอบทำอะไรแบบไม่ติด เขาเรียกว่าอะไร ไม่ชอบที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ คุณจะมีสังคมมีกลุ่มก้อนของคุณเฉพาะ ในการที่จะเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้น แต่พอถึงเวลาปกติปุ๊บ คุณก็จะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง นะคะ เพราะว่าหน้าเป็น8เหรียญ หลังเป็น9ถ้วยอ่ะ เป็นคนที่สามารถเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ค่ะ เป็นคนที่หาความสุขได้ด้วยตัวเอง บางคนก็ชอบทำอะไรคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียวนะคะ คุณเหมือนกับที่ผ่านมาน่ะ คุณกำลัง ทำอะไรบางอย่างอยู่ นะคะ กำลัง อันนี้มันเหมือนกับเป็นการปรุง ปรุงยาปรุงสูตรนะคะ อะไรใหม่ๆ คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แต่ว่า8เหรียญมันเป็นในลักษณะของคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญการ ในอะไรที่คุณทำที่คุณลงมือนั่นแหละค่ะ มันเชี่ยวชาญมาจากการทำแบบสม่ำเสมอ คุณเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอนะคะ มีวินัยนะคะ เมื่อรู้ว่าเส้นทางของเราจะเป็นไปในทิศทางไหนอ่ะ คุณไม่รอช้าที่จะพัฒนาแล้วก็ลองผิดลองถูกทำไปเรื่อยๆ จนคุณได้สูตรของตัวเอง จนคุณมีหลักการของตัวเองในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำบางอย่างอะค่ะ คุณได้ปล่อยออกมา ให้คนอื่นๆเขาได้รับรู้ได้เห็น บางอย่างก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ บางอย่างก็จะเป็นสิ่งที่คุณพยายามที่จะพัฒนาตัวเองนั่นนะคะ พอคุณปล่อยออกมาแล้วคุณได้เหมือนกับแบบ มันถึงเวลาแห่งการที่จะต้องได้กอบโกยแล้วอะนะคะ มันถึงเวลาแห่งการกอบโกย มันถึงเวลาแห่งการที่เหนื่อยมาเยอะแล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาแห่งการปล่อยสิ่งที่คุณทำออกมานะคะ หน่อยว่าบางคนก็มาในลักษณะของเป็นนักเยียวยาก็ได้อะนะคะ healer เนาะ เป็นการ healing กัน เป็นการ healing คนนะคะ เหมือนกับเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาเหมือนกับเขามือข้างหนึ่ง เหมือนกับสื่อสารกับจักรวาลครูบาอาจารย์นะคะ แต่อีกมือนึงก็เหมือนกับนำสารที่ได้อะมาถ่ายทอดออกมา บางคนก็อาจจะมีช่องแล้วก็ทำเหมือนหน่อยก็ได้นะ ทำด้วยความแบบสบายใจอะค่ะ ทำด้วยองค์ความรู้ที่ตัวเองสั่งสมมาน่ะนะคะ เรียนรู้ไปอะไรรู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่ามันไม่ใช่จริตของคุณ คุณก็แค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆอะค่ะ หน่อยว่าเหมือนตอนนี้คุณค้นพบเส้นทางที่แบบคุณได้เป็นตัวของตัวเอง คุณได้พบเจอกัลยาณมิตร หรือบางคนได้พบเจอคนที่จะเข้ามาเหมือนกับเป็น partner เป็นหุ้นส่วนนะคะ กันในการทำภารกิจอะไรบางอย่าง หรือได้พบเจอกลุ่มก้อนนะคะ สังคม ครูบาอาจารย์คนที่เหมือนกับมีภารกิจเดียวกันน่ะนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ทั้ง The Star ทั้ง The Fool ค่อนข้างที่จะมีความสุขอะนะคะ มีอิสระ งานที่คุณทำตอนนี้ที่คุณกำลังแบบจะปล่อยออกมา หรือบางคนปล่อยออกมาแล้วนะ บางคนมีฐานแฟนคลับแล้วนะ มีช่องมีฐานแฟนคลับ มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วนะนะคะ เหมือนกับสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำที่ไหนก็ได้อะค่ะนะคะ ปล่อยจอยไปได้ หน่อยไม่รู้หรอกว่าภารกิจของคุณคืออะไร แต่หน่อยรู้แต่ว่าภารกิจที่คุณทำอ่ะ มันทำให้คุณได้กลายเป็นคุณคนใหม่ที่แบบมันมีความอิสระ มันสามารถที่จะเติมเต็มตัวเองได้ แต่กว่าจะมาได้ขนาดนี้อะค่ะ มันต้องผ่านการเจียระไน ผ่านการลอง ผ่านการทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ อันไหนไม่ดีก็พัฒนาต่อไป อันไหนดีแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ มันคือการสะสมประสบการณ์ มันคือการเรียนรู้ มันคือการ learning by doing ทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย คัดสรรสิ่งที่ใช่ คัดสรรสิ่งที่ถูกจริต แล้วคิดว่าเป็นตัวของคุณแล้วมันไปได้อะค่ะ บางคนอาจจะหาเส้นทางที่แบบ อยากที่จะเป็นตัวของตัวเองด้วย อยากที่จะมีอิสระด้วย แล้วได้สื่อสารออกมาทำออกมาแล้วมันเหมือนกับมันได้ชดเชยความสุขของตัวเอง แล้วมันก็มีประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ The Lover เนี่ยคือคนที่มีเสน่ห์ คือคนที่ใครเห็นใครก็ มันก็มีจริตทั้งคนชอบและไม่ชอบเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะคนจะชอบในสิ่งที่คุณเป็น เพราะสิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันจะดึงดูดคนที่ถูกจริตศีลเสมอกันเข้ามานะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าคุณทำอะไรสมมุติว่าคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะไม่ต้องมาในด้านสายจิตวิญญาณอย่างเดียวก็ได้ สมมุติคุณขายก๋วยเตี๋ยว คุณอาจจะมีการพัฒนาสูตรเติมไป เราเคยคิดอยากที่จะกินแบบไหนชอบรสชาติแบบไหนเติมเสริมทำเข้าไปนะคะ พัฒนาไปสุดท้ายพอเปิดตัวออกมา คุณก็อาจจะมีการใช้โลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ พอคนเขาได้มาลองอ่ะ คนที่เขาชอบเหมือนคุณเขาก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำ ก็จะมีลูกค้าติดใจในสิ่งที่คุณได้พัฒนาสูตรนั้นๆนะคะ ก็ประมาณนี้ เหมือนกับหลังจากนี้พลังงานของคุณมันจะเป็นในลักษณะที่สิ่งที่คุณเป็นกำลังจะดึงดูดคนที่ถูกจริตคนที่รักคุณเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะมีความสุขมากๆเลย พยายามมาก่อนนะคะ แล้วก็แสดงออกมาเพื่อที่จะดึงดูดคนที่มีจริตเดียวกันชอบแบบเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นโลกใบใหม่ของคุณมันจะโลกที่เต็มไปด้วยอิสรภาพ ความสุข ความสบายใจ ทำที่ไหนก็ได้นะคะมันจะเป็นในลักษณะของปากต่อปากอะค่ะ แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณรักและคนที่รักคุณเข้ามาด้วยนะคะหัวข้อในวันนี้ก็จะประมาณว่าสิ่งที่เนื้อแท้ของคุณเนาะกำลังจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาอ่ะเมื่อมันกระเด็นออกมาแล้วก็นะคะ เอาเลยไหนขอเปิด5ใบก่อนนะคะไพ่ยานโลก เนื้อแท้ตัวตนที่แท้จริงของคุณกำลังจะดึงดูดคนที่ศีลเสมอกันเข้ามาค่ะ ดึงดูดความสุข แล้วก็บางคนก็อาจจะได้พบเจอ The Lover เนาะทางเลือกตัวเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคู่ภารกิจหรือว่าคู่รักที่เข้ามาเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้เข้าไปอยู่ในจุดที่แบบมีคนเห็นมีคนรับรู้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นไงคะพลังงาน พลังงานดีหมดเลย จะมีไพ่ที่แบบ เฉยๆ กลางๆ แบบไม่ได้ดีหรือไม่ได้เสียก็จะมีไพ่ใบนี้ มันคือวัฏจักร มันคือเหมือนกับมันคือความชีวิตของคนเรานะเนาะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ ชีวิตของเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้ที่คุณสั่งสมมาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณเชื้อเชิญอยากที่จะให้เข้ามาในชีวิตหลังจากนี้นะคะ มันจะเป็นสิ่งที่มันดีสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าหน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าฐานบุญเนี่ยคือความมั่นคง ถ้าเป็นงานคุณก็จะได้พบเจองานที่มั่นคง งานที่ใช่ งานที่คุณจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข เพราะว่าคุณจะได้พบเจอคนที่เหมือนกับเป็นองคุรุครูบาอาจารย์ เจ้านายหรือสังคมที่เหมือนจะเกื้อหนุนให้กับคุณได้เรียนรู้ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น คุณจะน้อมรับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ เหมือนกับผู้ชายคนนี้กำลังเปิดประตู คุณจะไม่รับสิ่งที่ไม่โอเคเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะคัดสรรสิ่งที่คุณเป็นนะคะ มันจะคัดสรรคนให้กับคุณเองนะคะ ทั้งบุญบารมีก็ดี ก่อคุ้มครองป้องกันที่ดี การมีองค์ครูครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาก็ดี แล้วการที่คุณได้ใช้ชีวิตมา คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆมามากอะค่ะ มันคือบทเรียนชีวิตนะคะ มันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่ จะดึงดูด และคุณก็จะ เหมือนกับเปิดรับเฉพาะคนที่รู้สึกว่าสามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่เซฟโซน สามารถที่จะเข้ามานะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือว่าเป็นกัลยาณมิตรคู่ค้าคู่ธุรกิจหรือคู่รักของคุณได้ คุณจะเปิดรับเฉพาะสิ่งเหล่านี้ ส่วนใครที่ไม่ดีคุณก็เชิญออกไปค่ะนะคะ เพราะมันมีไพ่หมดทุกข์หมดโศก หมดทุกข์หมดโศกกับไพ่เก้าถ้วยออกมาตรงกันเลยอะ อะไรที่คือความสุข อะไรที่คือความบริสุทธิ์ อะไรที่มันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นเนื้อแท้ของคุณนะคะ มันจะอยู่กับคุณนะคะ ส่วนอันไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่โอเค คุณได้เรียนรู้มาแล้ว คุณก็แค่ขจัดออกไป บางคนหน่อยว่าบางคนจะได้กลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณทำมาน่ะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นสะพานให้กับคุณได้กลายเป็นยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะ ยิ่งทำไปเรื่อยๆ ทำไปบ่อยๆอะค่ะ คุณจะกลายเป็นเหมือนคนที่มีความเชี่ยวชาญ ที่มันจะดึงดูดให้มีคนเข้ามา อยากที่จะเข้ามา พูดคุย อยากที่จะเข้ามาปรึกษา อยากที่จะเข้ามาขอความรู้ ขอประสบการณ์ฟังเรื่องเล่าต่างๆจากคุณก็ได้ นะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะ คำแนะนำของคุณไม่มีอะไรเลย เพราะว่าคุณทำมาดีแล้วค่ะ คุณได้คัดกรอง คุณได้คัดเลือกแล้ว คุณได้พยายาม คุณได้ทุ่มเท คุณมีวินัยกับมันมาแล้ว หลังจากนี้มันเป็นในลักษณะของคุณจะอยู่ในจุดที่นิ่งขึ้น แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะสแกนคัดแยกทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเข้ามาในชีวิตด้วยตัวของคุณเอง นะคะ คือคนที่มีอำนาจพร้อมนั่นนะคะ คือคนที่อยู่ในจุดที่มีอำนาจมีความเสถียรมากพอแล้ว ชีวิตหลังจากนี้อะไรที่ไม่ดี คุณไม่จำเป็นต้องก้ำกลืนฝืนทนในการที่จะเอาเข้ามา คนที่คิดไม่ดีหรือคนที่เข้ามาเพื่อที่จะหวังแค่ผลประโยชน์ หรือคำพูดหรืออะไรที่มันเป็นในลักษณะที่มันบั่นทอนนะคะ คุณไม่เก็บมาคิดแล้วนะคะ คุณไม่เอามาเป็นสิ่งที่มันคอยฉุดคอยรั้งคุณไว้แล้วนะคะ เพราะมันถึงเวลาแห่งการที่ต้องได้เคลียร์ นะคะ เคลียร์สิ่งไม่ดีออกไปแล้วค่ะ หมดเวลาแห่งความทุกข์นะคะ มันถึงเวลาแห่งความสุขแล้วจริงๆ ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีภารกิจมีความชอบอะไรบางอย่างที่กำลังอยู่ใน on the way คือกำลังพัฒนากำลังทำกำลังฝึกฝนกำลังเรียนรู้อยู่นะคะ คุณจงจำเอาไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำพยายาม คุณกำลังเรียนรู้อยู่นั้น มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณอยู่ด้วย แล้วคุณมีความสุข นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะ มันจะดึงดูดเอาสิ่งที่มันเป็นความสุข มันจะดึงดูดเอาคนที่ใช่ มันจะดึงดูดเอาสิ่งที่ มันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณนะคะ เข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ บางคนก็อาจจะแบบต้องได้เรียนรู้นะคะ การใช้ชีวิตไปก่อน สร้างรากฐานที่มั่นคงคงก่อนนะคะ กว่าจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหัวขาวๆได้ คุณก็ต้องเป็นผู้เรียนรู้สั่งสมมาก่อน นะคะ ก็ประมาณนี้ สู้ต่อไปในทุกๆเส้นทางค่ะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย